เพราะเป็นเก้าอี้ที่พับเก็บง่ายพกพาสะดวก ก็พี่เบนเน็ตก้นใหญ่ ก็เลยสั่งไซส์พิเศษไปให้รอหน่อยนะ ไปตั้งแคมป์ทั้งทีจะลืมกิจกรรมนี้ไม่ได้
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์
เฮ้ยบรรยากาศดีมาก หนาวดี สวัสดีค่ะทุกคน หนาวนี้นะคะ จิ๊บกับพี่เบนเนทค่ะ นัดกันตั้งแคมป์ทิปกันที่บ้านค่ะ วันนี้ค่ะเราจะมาเอาใจสายแคมป์รับรองว่าของที่นำเสนอวันนี้ รับรองว่าจะเป็นไอเทมเด็ดที่ต้องมีติดแคมป์สำหรับหน้าหนาวนี้แน่นอนค่ะ
Wow.
ชิ้นแรกที่จิ๊บจะนำเสนอนั่นก็อยู่ที่ก้นจิ๊บแล้วค่ะ เต้ เก้าอี้สนามสกรีนชื่อจากร้าน Cat Story จังหวัดสมุทรปราการค่ะ หนึ่งในไอเทมเด็ดเลยค่ะที่ขาดไม่ได้สำหรับสายแคมป์ก็เก้าอี้สนามเนี่ยแหละค่ะ เพราะเป็นเก้าอี้ที่พับเก็บง่ายพกพาสะดวกแต่รองรับน้ำหนักตัวได้ถึง100 กิโลเลยค่ะ และสำหรับเก้าอี้สนามเจ้านี้ เขาเป็นเก้าอี้สกรีนชื่อเจ้าแรกที่มีแบบตัวอักษรให้เลือกมากกว่า 100 แบบ และความใส่ใจของที่ร้าน เขามีการขึ้นแบบส่งให้ลูกค้าเลือกที่ถูกต้องและถูกใจก่อนผลิตด้วยค่ะ ราคาก็เป็นมิตรสำหรับสายแคมป์มาก แถมนะคะสกรีนให้ฟรี1สี1จุดด้วย ก็พี่เบนเน็ตก้นใหญ่ ก็เลยสั่งไซส์พิเศษไปให้รอหน่อยนะ ใครอยากพกเก้าอี้สวยๆ ไปนั่งชิลรับลมหนาว สูดธรรมชาติให้เต็มปอด แถมไม่ต้องกลัวหายเพราะมีชื่อเก๋ๆสกรีนติดที่เก้าอี้ ก็อย่าลืมตามไปอุดหนุนที่เพจนี้กันนะคะ และชิ้นต่อไปสายแคมป์ที่ต้องการ feel ธรรมชาติแบบสุดๆ ต้องพกนี่เลย แก้วกาแฟไม้ไผ่จากแบรนด์ Boy Traveler จังหวัดชลบุรี
Wow.
แก้วกาแฟที่กลึงจากกระบอกไม้ไผ่ ให้ feel ได้สัมผัสกับบรรยากาศใกล้ชิดธรรมชาติอย่างแท้ true ส่วนด้านในขอบแก้วแล้วก็ก้นแก้วมาเป็นสแตนเลสปลอดภัยไม่เป็นสนิมค่ะ ฝาก็เปิดง่ายแน่นหนาแล้วก็ไม่หกค่ะ ไม่ขึ้นแน่นอนค่ะพี่เบนเนทเพราะว่าไม้ไผ่เนี่ยเขาเคลือบกันเชื้อรามาแล้ว
Yes.
ลองเลยนะคะทุกคนจิ๊บเทน้ำร้อนลงไปนะคะ เจ้าของแบรนด์เขาบอกว่าถ้าเทน้ำร้อนลงไปเนี่ย คือความร้อนเนี่ยมันจะส่งผลต่อสแตนเลสแล้วก็ทำให้มีกลิ่นของไม้ไผ่ค่ะระเหยออกมา เป็นกลิ่นหอมจากไม้ไผ่แล้วก็รู้สึกอุ่นๆด้วยค่ะ ดีมากเลยอะ จะรอช้าได้ยังไงล่ะคะ ทั้งสวยและดีให้ feel ธรรมชาติสุดๆแบบนี้ รีบไปซื้อก่อนออกทริปที่เพจนี้ได้เลยนะคะ ชิ้นนี้ให้พี่เบนเน็ตทายดีกว่ามันคืออะไรคะ ดูดีๆซิว่าคืออะไรกันแน่ เฉลยแล้วนะ มันคือ Double Head Spork ช้อนกึ่งส้อมจากแบรนด์อาฮูแบรนด์จังหวัดเลยค่ะ ช้อนกึ่งส้อมแบบหัวสองฝั่งค่ะ ด้านหนึ่งเป็นช้อนด้านหนึ่งเป็นส้อม ที่เจ้าของแบรนด์นะคะ เป็นสายแคมป์เวลาเขาไปเดินป่า หรือว่าตั้งแคมป์ที่เมืองนอก ก็จะเห็นงานไม้ต่างๆในแคมป์และเกิดความคิดว่าเมืองไทยของเรามีช่างฝีมือดีๆตั้งเยอะ แถมที่จังหวัดเลยยังปลูกไม้สักด้วยทำไมไม่ทำแบรนด์อุปกรณ์แคมปิ้งของคนไทย ที่ทำจากไม้เลย ช่างไม้คนเลยไปเลยล่ะคะ และนี่ก็เป็นที่มาของอาฮูแบรนด์แบรนด์ของคน active ทั้งหลายที่ต้องการใกล้ธรรมชาติจริงๆ นี่ค่ะท่านผู้ชม เป็นช้อนขนาดใหญ่ไม่ต้องห่วงว่าจะกินลำบาก เพราะเขาใส่ใจกระทั่งขนาดของท้องช้อน คือแบรนด์นี้เขาจะดีไซน์สินค้าเองใหม่ทั้งหมด ไม่ใช่ไซส์ตามขนาดโรงงานทั่วไป ช่างก็ต้องเป็นช่าง local เท่านั้น เพื่อให้ได้ชิ้นงานที่เป็นธรรมชาติอย่างแท้จริง เป็นทั้งช้อนเป็นทั้งส้อมเป็นทุกอย่างให้แล้วแบบนี้ ต้องจัดสักอันแล้วล่ะค่ะ พกพาง่ายล้างทำความสะอาดก็ง่ายด้วยมือเท่านั้น ตามมาหาซื้อได้ที่เพจนี้เลยนะคะ ช้อนส้อมก็มาแล้วนะคะ อาหารก็ต้องมาแล้วล่ะค่ะ จะเดินป่าขึ้นเขาลงห้วย จะตั้งแคมป์พักแรม เราจะพกอาหารสดก็ยุ่งยากนะคะ และคนส่วนใหญ่นะคะ จะชอบพกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปค่ะ แต่วันนี้จิ๊บมีไอเทมเด็ดมานำเสนอค่ะ ที่ทุกคนจะร้องว้าว นั่นก็คืออาหาร freeze dry จากแบรนด์แมงดึกเลดี้ฟู้ดจังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ
แมงดึก Ready Food ให้คุณสามารถพกพาเมนูจากฝีมือแม่ ไปทานในแคมป์หรือที่ไหนก็ได้อย่างสะดวกสบายครับผม ทุกเมนูจาก ครัวแม่เนี่ย ไม่ใส่สารกันบูดไม่ใส่สารเคมีนะครับผ่านกระบวนการ freeze dry ซึ่งสามารถทำให้เก็บได้เป็นปีๆ โดยไม่ต้องแช่ช่องเย็นครับผม
ไม่ว้าวกันได้ยังไงล่ะคะทุกคน ขนาดไปตั้งแคมป์กลางป่ากลางเขาขนาดนี้ ยังมีเมนูหลากหลายให้เราเลือกเลยค่ะ ที่เนื้อสัมผัสและรสชาติ เหมือนมีพ่อครัวแม่ครัวเชฟใหญ่มาทำให้กินถึงที่เลยค่ะ เพราะเทคโนโลยีการถนอมอาหารแบบ freeze dry ที่สามารถคืนรูปอาหารได้ง่าย ๆ ด้วยน้ำร้อน ให้รสชาติที่ดีและให้สารอาหารใกล้เคียงกับอาหารปรุงใหม่ที่สุด อดใจไม่ไหวแล้วว่าเรามาลองชิมดูกันเลยค่ะทุกคน พี่เบนเนทจิ๊บขอลองเมนูกะเพราหมูนะ
Okay.
เขาบอกว่าวิธีการง่ายมาก แค่ฉีกซองเทน้ำร้อนแล้วก็พักไว้แค่ 10 นาทีเท่านั้นโห เสร็จแล้วเทน้ำร้อนใส่เลยค่ะ แล้วก็พับปากถุงได้เลยค่ะ รอไว้ 10 นาที ครบตามเวลาแล้วค่ะ งั้นจิ๊บจะตักให้ดูนะคะอุ้ยหอมเหมือนกะเพราที่ทำสดๆ ใหม่ ๆ เลยค่ะ รสชาติเหมือนสดใหม่ อร่อยมากแซ่บมาก กลิ่นก็คือกลิ่นเหมือนกะเพราที่ทำเสร็จใหม่ ๆ เลยค่ะ ดีมากค่ะ อะไรดีบุ๋มก็ว่าดี และอันนี้คือดีมาก น้ำหนักเบาพกพาง่าย แถมอร่อยได้รสชาติเหมือนทำเสร็จใหม่ๆ สุดๆ และขอบอกว่าเมนูเขามีให้เลือกหลากหลายมากๆ รีบมาเลือกมาตุนเมนูที่ชอบกันได้เลยนะ เพจนี้เลยจ้า ตั้งแคมป์หน้าหนาวก็ต้องทำร่างกายให้อบอุ่น เสื้อกันหนาวผ้าห่มต้องเตรียมกันไปให้พร้อมนะคะ และนี่เลย หมวกไหมพรมพร้อมผ้าพันคอขนนุ่มๆ จากร้านไหมพรมแม่อีบีแฮนด์เมดจังหวัดมุกดาหารค่ะ นี่ค่ะ ใส่หมวกแล้วน่ารักไหมคะทุกคน ใครๆก็ต้องอยากได้เหมือนพี่เบนเน็ตแน่นอน เพราะหมวกใบนี้เป็นงานถักด้วยมือยามว่าง จากการทำร้านเสริมสวยของพี่เพน ใช่ค่ะพี่เบนเนทเพราะความรักและความสนใจการเรียนรู้แบบใหม่ๆของพี่เพนพอมีเวลาว่างพี่เพนก็จะมาดูแบบศึกษาแล้วก็ลงมือทำและแต่ละแบบแต่ละลายก็แทบจะไม่ซ้ำกัน เพราะฉะนั้นเราจะได้หมวกใบเก๋ที่ถูกใจและไม่ซ้ำใครง่าย ๆด้วย อย่างใบนี้ค่ะจิ๊บคิดว่าเป็นไอเทมเด็ดสายแคมป์อย่างจิ๊บเลยค่ะ ยังสามารถเป็นผ้าพันคอที่ทำให้อุ่นเพิ่มขึ้นอีกด้วยค่ะ เนื้อผ้านุ่มมาก จะใส่แบบนี้เก๋ๆก็ได้ ใส่แบบนี้ก็ได้นะคะฟินสุดๆ งานฝีมือบวกความตั้งใจ กลายเป็นหมวกใบเก๋ที่มีให้เลือกหลากหลายสไตล์ ให้ชาวแคมป์อย่างเราได้ไปเลือกมาใส่กันหนาวกันนะคะ มาเลยจ้าเพจนี้เลยนะ ไปตั้งแคมป์ทั้งทีจะลืมกิจกรรมนี้ไม่ได้
เป่ากีล่าสัตว์เป่ากีล่าสัตว์ ผ่านแหกผ่าน ถ้าแจกคานสนุกหนังมันออกมาหมด
ยอมแล้วยอมแล้วค่ะพี่เบนเนทโหเพลงมานี่เต้นยับเลยนะ และของชิ้นสุดท้ายจะเป็นของที่ทำให้จุดไฟในแคมป์ได้ง่ายนิดเดียว และนี่เลย หัวเชื้อสำหรับจุดติดไฟยางพาราจากเพจมาช็อปแคมปิ้งจังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ เชื้อเพลิงสำหรับติดไฟผลิตจากยางพารางาน DIY จุดติดง่ายใช้งานสะดวก เล็กกระทัดรัดพกพาง่ายด้วยค่ะ สายแคมป์คนไหนชอบปิ้งย่าง หรือทำอาหารด้วยเตาถ่านจะต้องไม่พลาดนะคะ เดี๋ยวจิ๊บจะลองให้พี่ทีมงานพิสูจน์ให้ดูว่ามันเด็ดขนาดไหนและใช้ง่ายขนาดไหนค่ะ ให้การติดไฟง่ายนิดเดียวด้วยหัวเชื้อสำหรับจุดติดไฟยางพาราจากเพจนี้กันนะคะ เชฟประจำแคมป์ทั้งหลายรีบไปหาซื้อกันนะคะ และ 6 ไอเทมที่เราไปสรรหามานำเสนอในวันนี้ เราขอการันตีว่าดีจริง เพราะฉะนั้นวันนี้เราขอมอบตาการันตี อะไรดีบุ๋มก็ว่าดี ร้านเด็ดร้านดีการันตี by เบนเน็ตให้ไปเลยค่ะ นอกจาก 6 ไอเทมเด็ดในวันนี้ จิ๊บก็มีเคล็ดลับดีๆ ให้กับสาวๆ สำหรับการดูแลผิวรับหน้าหนาวนี้กันค่ะ แม้ลมหนาวจะทำให้เรารู้สึกเย็นสบาย หลายคนชอบสุดๆ แต่รู้ไหมคะว่า อากาศแบบนี้ทำให้ความชุ่มชื้นของผิวเราระเหยออกมาเพิ่มมากขึ้น และผลที่ตามมานั่นก็คือ ผิวเราจะแห้งมาก บางคนถึงขั้นเกิดอาการคัน มีผื่นขุยทำให้ไม่สบายผิวกันเลย จิ๊บขอแนะนำตัวช่วยที่จะทำให้ผิวอ่อนแอและเบาบางในหน้าหนาว ให้แข็งแรงและกลับมาดีได้ด้วยก็นี่เลย สบู่เบนเนทสบู่สมุนไพรสูตรโบราณ น้ำนมข้าวงาขาวก้อนนี้ค่ะ ด้วยคุณค่าจากธรรมชาติของน้ำนมข้าวที่มีวิตามินอ e, ีช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวหนัง พร้อมบำรุงด้วยคุณค่าจากวิตามินต่างๆ ผสานกับประโยชน์ของงาขาวที่มากด้วยวิตามินอ e ีเช่นกัน เพิ่มประสิทธิภาพการฟื้นฟู ซ่อมแซมและสร้างภูมิคุ้มกันให้กับผิว เนื้อฟองนุ่มละมุนหอมกลิ่นน้ำนมข้าว รับรองหนาวนี้ใช้สบู่เบนเนทสูตร classic herb นมข้าวงาขาวแล้ว จะรู้สึกได้ถึงผิวที่ดูดีขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติแน่นอนค่ะ และคำถามท้ายรายการในวันนี้ ถามอะไรดีนะพี่เบนเนทจิ๊บคิดออกแล้วคำถามวันนี้คือ เก้าอี้ที่จิ๊บนั่งสกรีนคำว่าอะไร ใครรู้คำตอบแล้วรีบส่งคำตอบเข้ามาที่เพจของเราได้เลยนะคะ และผู้โชคดีที่ตอบถูกจะได้รับเซ็ตสบู่เบนเนทฟรี และใครมีสินค้าที่อยากนำเสนอ จะเป็นร้านตัวเอง เพจตัวเอง หรือของที่เราเคยกินเคยใช้แล้วประทับใจมากๆ ก็สามารถเข้ามานำเสนอกันได้นะคะ ฝากช่องทางการสั่งซื้อสบู่เบนเนทด้วยนะคะ สั่งซื้อออนไลน์กันได้ง่ายๆ แค่กดเข้าไปที่ www.bennett.co.th กดเลือกสูตรที่ใช่ สั่งซื้อสูตรที่ชอบกันได้เลยค่ะ และอย่าลืมติดตามรายการของเราด้วยนะคะ คลิปไหนถูกใจก็ฝากกดไลค์ให้กำลังใจเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้จิ๊บกับพี่เบนเนทต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ฝากนิยายเบนเนท Love Story เรื่องจอมยุทธน้ำพริกปลาทูกันด้วยนะคะ หาอ่านได้ตามช่องทางที่ให้ไว้ได้เลยค่ะ